น้องแก่น่ารักตะปูตะปีดูทุกคน เออ เจ็บตัว อ้าวมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วคุณน่ะเต็มเลย โอ้ขึ้นมาหลายแล้ววันนี้ เอ้าซีอิ่มอยู่วันนี้ เอ้า เอามันมาแล้ว มันมาแล้ว
เอ้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยโอ้คอนโดกระต่ายแบบคาวบอยเลยเฮ้ยคาวบอยเฮ้ยเฮ้ยสัวโอ้เนี่ยนอนอยู่เดี๋ยว
หยุดเดี๋ยว มันมาอยู่สามตัวนี่นะ
ดีดีตอนนี้คือตะปูตะปีแท้มันคือมานั่งกินอยู่ผู้เดียว โอ้ย ที่ไม่ลงมัดงานน่ะ
ยังนี่มาไอ้แค่คือซื้อฮอดกระปูมันน่ะกูได้บอกให้เจ้าซื้อแค่
สามร้อย ฮะ
กูได้บอกให้เจ้าซื้อ
เห็นไหมค้าคือแม่ค้า
แม่แม่ค้า
แม่ค้า
แม่ค้าแบบแนมแบบสายตาหวานให้เออก็เลยอ้าวคนนี้สวย
เออ เออ ชื่อแม่ค้า ป้าหยา
ไปอย่า
กระปูอันนึงกับซีเอามาเอ็ดเป็น
ป่น
ป่นเนาะไหนเบิ่งเนาะ
อืม
โอ้เป็นจะกินเถอะนะ อ๋อป่นนี้คือบ่ได้ตำกระดองบ่ได้ตำยังไง
หอมก่อน หมอ
โอเคโอเคออก โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะนี่คือฝีมือนะ
พาชิมพาชิมอ๋อ
เจ๊แก้วกับปูหน้า
เจ้ากระปูหน้าจากตลาดบายพาสสกลนคร
อืมปูนาค่ะ อืม
เดี๋ยวจะพาไปย่างอยู่จากมือคักแท้
อืม เอา
อืม
แซ่บบ่
มีแม่นกับปูทะเลได้กับปูหน้า
อืม
ปูหน้า อืม
Welcome to ฟาร์มฮักเด้ออ้าวทุกคน อันนี้จะเป็นฟาร์มฮักทุกคนเนาะเราก็เห็นอยู่ข้างทางนี่แหละ แต่ว่าเห็นมันคักดีเนาะ เห็นมีตัวแกะตัวงัวตัวช้างแม่มอกแม่มอดกันเลย
ฮะ
เอ้ามาบอกอาจจะเห็นอย่างอยู่นี่
ยังช้างไม่มอดยัง เอ้าสวัสดี
เอ้าสวัสดี
พาเจ้ามาฮอดจังหวัดสกลนครแล้วพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานแลตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสกลนครฮอดแล้วฟาร์มแกะไปอันนี้คือเอิ้นว่าฟาร์มฮักเออ
โอ้ ฟาร์มแกะบ่โหฟาร์มฮักเนาะ
ฟาร์มนี้มีแต่ความฮักเออ
ฟาร์มฮักแพง
ใครเข้ามาก็มีแต่ความฮักทั้งนั้นเลยเดี๋ยวให้น้องฟาด
แม่
มัดเบิ้ง
เบิ่งก่อน เป็นจังไดเนาะ
เคยเห็นเคยเห็นแต่แบนบ่
แม่นเห็นแต่แบะ
อันนี้มาเบิ้งแกะมัน
โอเคบัดนี้แกะเนี่ยบ่
เห็นแต่แบนเนาะแกะเลย
เอาป้าลมลื่นดีเนาะ หานเพิ่นแบบเป็นลมแบบลมลื่นดีมีน้ำมีหยังทุกคน เบิ่งนะมีบอนมีไปสังโอ้ ต้นไม้เนาะ
ฟาร์มฮักสกลนคร
ฟาร์มฮักสกลนครทุกคน
คุณอ่ะให้ปาดยางเด่นเลย
ถึกใจเด็กๆอีหลีเด็กน้อยนะตะปุตะปิเนี่ยสำกึมมานะ
โอ้เด็กน้อยครับ
<laughs> เออเนาะ คักๆทุกคนอ่ะแค่มีต้นส้มนำ ปิดเอาไหมต้นส้มนะ นี่นี่นี่ <laughs> ต้นส้มปลอม
โอ้ที่ออกยกไปแล้ว
<laughs> เนาะ
โอ้น้ำนี่ใสขนาดเล้ยอ่ะ
โอ เย็นเนาะอยู่นี่นะ โอ้น้ำ
น้ำใสอ่ะ
น้ำใสเนาะเออใสจนเขียว
นะเนี่ยใสวะ กรีนเขาเรียกว่าเป็น
<laughs> นี่
เป็น ชาน้ำชาเขียวอยู่เนี่ยเป็นน้ำชาเขียว
น้ำชาเขียวเนาะ อืม
นะ
เออปะ คุณนะ
แต่บรรยากาศได้นะบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศดีมาก
น้ำ แม่บรรยากาศดี บอลนั่งบนนะ
โอ้คักเลย
เออเย็นเนาะ
นะ
เย็นเนาะนี่บอกนี่
เออเย็นสบาย
มันมีน้ำมีอย่างเนี่ย
มีน้ำ
ต้นมักเดือนี่ไหนนี่
ต้นมะเดื่อวะนี่นะ
แม่นี่นี่เห็นบอกเอาไปกินกับเมี่ยงหัวสีไข่นี่เห็นปะ
โอ้ต้นมะเดื่ออีหลี เออต้นมะเดื่ออีหลีป้าไปเบิ่งแกะ
ต้นมักเดือ
แกะนะผมเป็นแบนะแกะ
โอ้ อ่านแกะ <laughs> อยู่บ้านเขามีแต่แบะนะเออแต่ว่าเบิ่งแกะดีกว่า
จะแบ ฮะ
ปลานี่บอกแกะนะคะก็เคยเห็นนี่ไหน
แบ แกะ ยี่สิบบาท
เออ นี่บอกอาหารป่า
เออยี่สิบบาท อืม
อาหารกระต่ายอาหารแกะซาบะ โอ้กระต่ายได้ทำคุณอ่ะ
ไปซื้อไหม
เอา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 ข้างกระต่ายแล้วก็เอาทั้งแกะนำ
ยี่สิบบาท แกะ
จะได้จะได้กระต่ายอ่ะจะได้แกะ โอ้อาหารแกะตัวไหนจ้าคันนี้บอกจ้ะ
ค่ะ
โอ้ เศร้าบาทเด้ เศร้าบาทได้แค่
ฮะ
มันเป็นอาหารกระต่ายแหละเป็นอย่างจ้ะ
มันบ่มีค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ
อ๋อหมดละ
เอ้ยเงิน
<laughs> โอเค
ธรรมดามันมีผัก
เอาไป
เงินสด
บุ้งค่ะ
เงินสดอยู่กับเจ้าอยู่บ่
บอกถึงโอดอะไรบอก
โอ้ย
โอเคโอดเอาดีกว่า <laughs> เศร้าบาท
อ๋อเท่าไหร่ เอาสวัสดิ์บ่
แม่น
อ๋อโอเคโอเคสวัสดิ์โอเค
เศร้าบาท โอเคให้แขกจ่ายทุกคน เอา ให้อาหาร
รอด
ตัวป่าตัวแกะทุกคน แล้วก็กระต่ายด้วยทางนี้นะ คุณนาน้องๆน่ารักอีหลี โอ้กำลังกินเลยทางนั้นนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาให้อาหารเพื่อนบอลห่มๆดีกว่าอุ้ยนี่น้องน่ารักจริงๆ ไปไปไปมาทางนี้กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อที่เขาว่านอนกันบ่
เอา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 กินได้ยังบ่นี่ อุ้ย เอาพี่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  น้องแก่น่ารักตะปูตะปีดูทุกคนเออ เจ็บตัว อ้าวมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วคุณอ่ะเต็มเลย โอ้ขึ้นมาหลายแล้วล่ะวันนี้เอาสิอยู่วันนี้เอา เอามันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยไปนี่โอ๊บ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอาไปไป
โอ้ย
เออ
โอ้ เครื่องระบาย
หนาคือแบะหนาคือแกะ
โอ้ หน้าคือแพะ
เออ
หน้า
หนาคือแบะ
โอ้ยกูไม่เคยกินบอกกินอยู่คู่มืออยู่กันกันกันเนาะ
เออเนาะ
กินอยู่คู่มือนี่เอ้า
ก็คือบ่เคยกิน
ฮะ
หาทุกคนให้อาหารแพะเป็นนะป้า
อือฮึ กินอยู่คู่มืออยู่กะฮะ
น้อง
บ่เบื่อบ่
ว่าเบื่อยังบ่นี่เบื่อยังบ่
เอ้า
โอ้ โหน่ะ
เดี๋ยวแกะ
มีหลายสีเนาะ
แกะอย่างกัน
บางนี่ตัวมีตัวแกะใส่แว่นตาก็มีนะไอแว่น
อืม
แกะใส่แว่นตา คุณนะป้าแกะดำก็มีเนาะแกะสีน้ำตาลก็มี
อืม อืม
เดี๋ยวนะอยากกินนะเดี๋ยวนะ กินกินกินมีตัวน้อยๆนะมันตะมุตะมิแท้ โอ้อะแป้งไม่กินเนอะ เอาพี่เอาทำพูดทำพูดโอเค น่ารักจังเลย หาก็เคยเห็นนะตัวนี้
แพะ
นี่แหละหาก็เคยเห็น
แพะมันจะเป็น มันจะบ่มีเขาแล้วมันก็จะเป็นคน
อืม คนหนาๆเนาะ
ฟู่ๆหนาๆ
อืม
นี่แหละ ชุดหนังแกะเนี่ย
อันนี้บอกเขาจะเอาบันนี้บอกเลย
เออชุดหนังแกะ แหมนเขาก็ ชุดขนแกะเออขนแกะ
เขาบอก โอ้ ค่ะค่ะ
อืมชุดขนแกะ
มาให้กินมาให้กิน <laughs> มาให้กินเลยเอามาให้กินได้นี่นะมาให้กิน
โอ้
อันเห็นก็จะว่าว่าเอาอันนี้ไปให้กระต่ายก็ได้วะ
ได้
เอาไปให้กระต่ายน้ำตัวเอาเดี๋ยวไปแบกให้น้องกระต่ายหน่อยเด้อ
อืม
เอา เอาเดี๋ยวเราไปให้กระต่ายก่อน
คุณน่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่เหลือตัวนี้แหละเอาให้กระต่ายไป
เออ ใส่
พุ่นฟาร์มพุ่นฟาร์มพุ่นกินเห็นจะของว่าเขาไม่กิน
แต้มกินบ่ อ๋อ
มาให้กินแล้ว ให้น้องกระต่ายก่อน
มาฮอดแล้วคอนโด
โอ้น้องขนม
คอนโดกระต่ายแบบคาวบอยเลยเฮ้ยคาวบอยเฮ้ย
เอากระต่ายไปเลย
เฮ้ยสัวโอ้เนี่ยนอนอยู่เด้เด้
กระต่ายมีสามตัวนี่นะ
ดีดี
ที่ไหนที่ไหน
ปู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 
โอ้ย
ปูดูปู
โอ้ยนอนค่ะ
ปูโอ้มันมันอิ่มแล้วอันนี้นะ ตอนนี้คือตะปูตะปีแท้มันคือมานั่งกินอยู่ผู้เดียว โอ
ตัว้นี้เด้
ย ที่ไม่ลงมัดงานน่ะ
นี่ กินตัวนี้ด้วย อุ้ยปากน้อยๆจุ๊บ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  นี่ กินได้อยู่บ่นี่เหรอ
เงยเอาก้านอ่อนๆให้ เอาก้านอ่อนๆเออก้านอ่อนทิ่มไป
อืม อันนี้ก็กินได้อยู่ปิ้ว
เป็นอาหารวาง คือหมูที่ไม่ใกล้ๆนี่ทิ่มยังไก่
พูดมันมีจุดตุ่มพูด
อืม
โอ้น่ารักจังเลยอยากรู้มันดิ
อืมห้ามจับห้ามจับ
นั่นแหละ
เออเขาก็มีคอนโดเลยเนาะมีคอนโดแบบสไตล์คาวบอยให้เลย เข้าใจเอสเนาะ
นั่นแหละเขาจะเฮ็ด
ฟาร์มฮัก
ฟาร์มค่ะ
ก็มีมาโดดแล้วล่ะ
บอกมีโดดแล้วบอก
มีแต่ว่าเขาขี่รถไก่ดูแต่ไม่ได้พาแวะเข้ามาเถอะ
เออ <laughs> วันนี้มีโอกาสเป็นโอกาสดีนะแต่คนมาแวะ
เออ เออเออ ป้าไปเบิ้ง
นี่ได้โครงกระต่าย
ไปเบิ้งทางพุ่นปะ ชีพเฮาโอ้เฮิรนเพิ่นอันนั้นน่ะพุ่นน่ะ อันนั้นบ้านอันนั้นบ้านโอ้นุปัดย่างหลายเลยพุ่นน่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เออ
โอ้ยอันนี้เป็นอย่างนี้ มันมีอันนั้นในหูมันบอกว่ามันจะ
เออโอ้มีแท็บเขาแท็บหัวไว้
แปลว่า
เออแปลว่า
แม่พันธุ์บอก
แปลว่าเป็น สักอย่างแหละ
อืมบ่รู้เนาะ
เขาเรียกสัญลักษณ์เอาไว้
อืมเอากินกินกินเดี๋ยวเสียใจ เอาไปเลย
<laughs> เออ
อุ้ยน่ารักแท้อะ
คนมันเนี่ยเขาจะเอาไป นี่ เอสเซอร์เอสเอสเป็นเซอร์เป็นสุดหนัง อืมคนแกะ แต่เขาก็ต้องเอาไปฟอกขาวก่อน เขาก็ต้องเอาไปฟอกขาวก่อน
ทำไม เยอะจังเลยอ่ะ
อืม
เอาเอาเฮียเดี๋ยว
เขาเอาไปฟอกขาวก่อน
เอาบ่
อืม
นี่หนึ่งหนึ่งเอาให้กิน ยา
โอ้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 
เอามาเอา
โอ้
เอามาเอามา
อย่าไปดึง
หลีคอนเทนต์เข้าไป
เออ
เอาตรงนี้แหละหมดแล้ว ให้กินมันนี่ก็กินแต่เสื้อเนี่ย
พูดน่ะ ชิปเฮาชิปเฮาเฮือนเพิ่นน่ะ อยู่ข้างใต้เต็มหมดน่ะ คือกันปะ เออ หอมแก้มไหม
อุ้ยหนวดกันเป็นตะยาน
<laughs> โอ้ยยังเทเลยวะนะ
อยากจะเป็นคาวบอย
เออคาร์บอยคาร์บอย
อยากขึ้นหา บนนี้มีกระสุน
คาร์บอยแดง
ขับเอวเพราะโอ้สุดยอดจริงๆ
อ่ะถ่ายรูปให้อ่ะยืน ยืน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  ยืนยืนกลางเนี่ยยืนกลางเลย อ่ะ หนึ่งสอง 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 ไปนี่มีโทรศัพท์พร้อม
โทรหา
อ่าโทรศัพท์โบราณ
โทรหาเจ้าเด้อ
ฮะ เฮ้ย
ตูตีตูตี
โหล เอาฟาร์มฮักครับฟาร์มฮักมื้อนี้มีโอกาสพาน้องปาดมาที่ฟาร์มฮักนะฮะ มีรถไถ โบราณสนิมกินอยู่ ทางพุ้นมีช้างแมมมอส ช้างแมมมอส
ตูตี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 ตูตูตูตีตีตี ฮัลโหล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  ไปไปไป โอ้โอ้ยห่อนด่างดิ ตลาดสดเทศบาล นคร สกลบ้านม่วงเอาทุกคนตอนนี้เรามาเลาะตลาดเนาะตลาดสด หรือว่าตลาดใบพัดเองทุกคนเนาะ มื้อนั้นเรามาแล้วก็เจ้าบ่ได้เปิดอะทุกคน เออมาเช้าคนนะ ตอนนี้ก็ประมาณ อ่า บ่ายสามบ่ายสองประมาณนี้แหละบ่ายสองบ่ายสามทุกคนเอา ก็ประมาณนี้เนาะเขาเจ้าก็เริ่มเปิดแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาเลาะเบิ่งทุกคน
ได้อัน
อันนี้ก็เป็นการมาครั้งที่สองของเฮาเนาะสุดนั้นเฮามากับไอ้แขกทุกคนโดยใช้อ่าพาหนะก็คือรถ รถอันนั้นเราเนาะรถวิบากเรา เอาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะกัน ส่วนไอ้แขกเพิ่นเดี๋ยวสิตามมาทีหลังนะ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะกันว่ามีอีหยังขายแน่เนาะ มีปิงมีย่างมีอหย่างบ่มีหอยมีอย่างอยู่บ่นี่ไข่มดดอกไข่มดแดงทุกคนเดี๋ยวเลาะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ เอา คนนะ เดี๋ยวมาเลาะทางนี้แหละฮะ อู้มีอยู่นะ นี่ไข่มดแดงทุกคน อ่า ปะเลาะเลาะก่อนทุกคน อืม มันลงแมลงเนาะแมงเคาะแมงแคงทุกคนแมงแคงน้อยก็มีนะ นี่แมงแคงน้อย ตัวอันนั้น แมงมันเนี่ย อืม ที่อยู่ในกินหลายลี นี่โซนพุนก็คือกันทุกคน คล้ายๆคือแบบดอกกระเจียวนะคุณ ปะ เดี๋ยวไปเลาะทางพุนกัน โซนนี้ค่ะจะเป็นแบบประเภทเนื้อทุกคนเนาะ นี่เนื้อหมูเนื้องัวทุกคน พูดแหละทางในก็คือกัน ปะ เลาะเบิ่งกันทุกคน ตลาดก็ถือว่ากวางนะ กวางใหญ่เลยสามสิเลาะ นี่ เอามากวางนะ ข้างนอกก็ยังไม่ได้ขายเนาะบ่เห็นกับเจ้าตั้งขายน่าจะตอนแรงๆพอแหละ อันนี้น่าจะเป็นตลาดข้างในก็จะเปิด นี่ถั่วดิน อืม ถั่วดินทุกคนคนอ่ะหน่อไม้ก็ได้ นี่หน่อใหญ่เนาะเอาไปแกงทุกคน นะลอตเตอรี่ก็มีบัตรนี่มันนี่ก็เป็นมือหวยออกพร้อมทุกคนแต่ว่าเขาก็ซื้อไปแล้วนะเขาซื้อเจ็ดสองทั้งอ่าเลขสองตัวเนาะ นี่เลขท้ายสองตัวเจ็ดสองทุกคนเอาหาเบิ่งสิถึงอยู่บ่ นี่มักเงี้ยวก็มี มักเงี้ยวทุกคน เอาไปลุยน้ำปลาแดกนะ นี่ หมักใส่เนาะ ทางบ้านเอาหมักใส่ทุกคน อืมแตงโมอย่างแดงเลยเนาะ เอาเลาะเลาะเบิ่งทุกคน คุณอาแมงแคง แมงแคงไข่มดแดง แล้วก็ ตัวจักจั่นทุกคนนี่ จักจั่นกระเจียวดอกกระเจียวนี่ขนุนก็มี
แม่ขนุนแปดสิบบาทจ้าสองอันนะเอาร้อยห้าสิบ
อ๋อจ้า อ๋อ ครับทุกคนไป เลาะเบิ่งเฮากันเลย นี่ไข่มดแดง อู้จานเยอะแท้เจ้าบ่าจ้านี่
สองร้อยค่ะ
อ๋อสองร้อยอันนี้ร้อยหนึ่งเนาะ อ๋อทุกคนนี่อันนี้ร้อยหนึ่งนะอันนี้สองร้อย อืมไข่ย่าง อู้ไข่เป่งๆเลยเนาะ ตึงๆเลยไข่นะ นี่ เห็ดบดทุกคน แมงแคง ปะ นี่ลายแท้ให้อยู่ในกิน ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วกับคนมาเลาะก็คือว่าบ่แผ่วเลยทุกคน ที่ฮ้อนเขาแต่ก็มาเลาะเนาะ มีลวกหัวพร้อม ลวกหัว
ตัวมันมีขา มีหาง
อืม <laughs> ปะค่ะ คักคักคัก หลายลีนี่ประเภทแมงแคงนี่ทุกคน มีของแมงแคงหลายนะ หน้าหน้านี้ก็จะเป็นแบบยามของมันเนี่ยยามแมงแคงอ่ะเออจักรจั่นก็ยังเป็นยามมันอยู่เนาะ แต่เขาบ่ได้เห็นก็เจ้าขายเห็ดปวกนะ ตอนนั้นเขาไปเลาะอยู่ตลาดเปงจาดทุกคนก็เจ้าก็จะเอาเห็ดปวกมาแต่ฝั่งลาวมาขาย เอ้าคุณน่ะป้าแมงแคงบ่ คุณน่ะโอ้แมงแคงทุกคนอย่างหลาย นี่ หลายอีหลีไข่มดแดงก็คือกัน อันนี้ก็เนื้อแดดเดียวนี่ อืม คุณทุเรียน ค่ะ เอา <laughs> กายทุเรียนทุกคน เจ็บหัวเหงาเลยเออบ่ถือกับทุเรียนเนาะทาสเฮานะเออทานเฮาบ่ถือกับทุเรียนทุกคน เนาะโซนนี้ก็เจ้าก็เปิดขายแล้วจ้านี่นายอยู่ในกินทุกคนมันดอกลูกชิ้นนะ ค่ะ อืม คุณน่ะ น่ากินน่ากิน ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ นี่ อากาศมันร้อนไงบางร้านก็เปิดบางร้านก็บ่ได้เปิดนะ นี่ว่าน้ำน้ำขายดีกว่า เพราะว่ามันร้อน <laughs> ประมาณนี้จ้า ป่ะเดี๋ยวเราหาซื้ออีหยังกินก่อนนะ แล้วก็ไปเจอกับไอ้แขกเพิ่นเนาะอยู่ทางพุ่นแหละ นี่อีหยังนี่มาไอ้แขกคือซื้อฮอดกระปูพุ่นน่ะปูได้บอกให้เจ้าซื้อแค่
สามร้อย นะ
ปูได้บอกให้เจ้าซื้อ <laughs> แม่แม่ค้า
เห็นแม่ค้าคือแม่ค้า แม่ค้า
แม่ค้าแบบแนมแบบสายตาหวานให้เออก็เลยอ้าวคนนี้สวย
เออ เออ คือแม่ค้าอัน ป้าหยา
<laughs> ไปอย่า
ไปมาได้เลยอ่ะแล้วเจ้าเบี้ยยังไม่กระปูกะ
<laughs> ไปไว้เลยเออ อ่ะทุกคนได้กระปูแล้วเขาเสียให้กินเอง
อืม อ๋อ
นี่
อืม
กระปูหน้าเดี๋ยวก็จะคุดเอาอ่ะ
อืม
เราไปล้างก่อนล้างแล้วก็เอามาจี้เฮ็ดป่นกระปูให้กินเด้อ เอาได้เลยทุกคนหกสิบบาทอันนี้เออห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาทเอากระปู แล้วก็มีหมักม่วงทุกคนซื้อ เอฟ ซี ซื้อจาก เอฟ ซี ไอ้แขกเพิ่นเนาะเออหกสิบบาทนี่ก็ได้
เอฟซีนะ
เอาแล้วก็
ย่างไปร้านใดถ้าเขาว่าบ้าวผู้ไทยนี่อ้าวเสียเงินละ <laughs> จักกัน
<laughs>
บ้าวผู้ไทยบอเออแมนละอ้าโอเคเตรียมควักเงินเลย
นี่แห ละบาผู้ไทยนี่แหละเอา
อืมบริเวณถ้าบริเวณหยังอุดหนุนอุดหนุนอุดหนุนเขาจะมาเจอ
แม่
เอฟ ซี นะ
เนาะสวยๆกันเป็นธรรมดา
จะมาเจอเอฟซี อืม
ประมาณนี้แหละ
ช่วยเหลือกันอ่าอุดหนุนกันฮะอุดหนุน
เออ
การมื้อนี้เขาจะที่เลขเขาก็เลยต้อง
แม่รู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังจะถือเลขทุกคน
เนาะ
เออ
จะถือเลขนี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใจเยอะเลย
แม่รู้สึกได้เลยแบบหน้าแบบมีราศีแห้งดำๆไปเลยนะ
อืม
<laughs> หน้ามีราศีเอ้าพาเบิ่งเลขอย่างออกเนาะ ประมาณนี้ทุกคนเลาะตลาดใบพัดแล้ววันนี้ก็เดินทางไปบ้านม่วงแล้วบัดนี้นะ เออไป เดินทางกันจ้า อย่างร้อนทุกคน คุณนาร้อนสมัยกับบ่หวั่นเลยคนมาตลาดใบพัดนี่ตั้งหลายเนาะโอ้
เอาละครับหลังจากที่มาจากตลาดบายพาสนะฮะเขาซื้อกระปูมาเห็นเพิ่นเคาะก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กกระปูอันนึงก็สิเอามาเอ็ดเป็น
อืม ปู ป่น
ป่นเนาะไหนเบิ่งเนาะ
อืม
โอ้เป็นตะกินจังเลย โอ้ป่นนี้คือบริตำกระดองบริตำยังไส้
ถามว่า หมอ
โอเคออกแกะออก
แม่น
โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะนี่คือฝีมือนะ
หาชิมหาชิม
กับเมนูอีกอันนึงก็จะเป็น ซีนโคขุนยาง
อือฮึ
เป็นซีนโคขุนแห้ง กับตลาดบายพาสนะครับกับว่างๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ผ่านไปนะครับถนนบายพาสก็แวะได้นะครับทางออกไปทางมุกดาหารหรือว่าเบิ่งใน
นี่เนาะ
Google Map ก็ได้ครับของอยู่ของกินหลายขนาดเลยนะแม่งแข้งกันหลายนะครับไข่มดแดงกันหลายอาหารทุกอย่างมีเบิร์ดเลยนะครับซากกระเบือยันเรือรบอาหารทะลงทะเลแห้งหลาย
หลาย หลายอีหลี
ไปเบิ่งในรถครับบายพาสสกลนครนะครับเป็นตลาดใหญ่ อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะครับคนทั่วประเทศนะเดินทางกันเข้ามาเอาเดี๋ยวน้องป้าเอสในยูโนกินก่อนนะครับทาซิมมันก่อน
ฮอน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  ลองชิมเบิ่ง
บ่เข้าบ่มีจ้ะ
ต้องมีพักบ่บ่ข้าวจะหลวง
บ่เขาจะอ่านบ่ได้ฝนอีกอีกอันนึงอีกอันนึง
บ่ได้ผลอย่างเลย
นี่ไอตัวนี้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 เอาไอตัวนี้
อันปาดอันนี้ขาดปาดอันนี้บ่ขาดแต่ว่าปาดนี้บ่ขาดอยู่เลยละอันนี้นะ
เอา เออเออเออ มันมันมันหยาบ
เออมันหยาบมันหยาบ
หยาบมันหยาบตัวนั้นแหละค่อยๆระวังมือ
มือกุดบัด
เออค่อย
โอเค ต้องมีผักกับอันนี้บ่มีผักกับยาละจำเจียวนี่แหละ
อืมบ่ต้องหรอก เข้าจับเจียวแล้ว
อืม อืม เอาฮ้อนเลยอายออกเลย
เอาแล้ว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  ยิมอนชิมดู แจ่วกระปูเอา
แซ่บ
อืม
แจ่วกระปูให้ยิมอนชิมนะ
ชิมมันนู้นยังมา
แล้วมึงดู
แซ่บแซ่บ
แจ่วกระปู
ไปจำมันนู้น
เจ๊แก้วกับปูหน้า
แจ่วกระปูหน้าจากตลาดบายพาสสกลนคร
อืมปูนาตำเอง อืม
เดี๋ยวสิพาไปย่างอยู่จากมือ
อื
คักแท้
ม เอา
อืม
แซ่บบ่
มีแม้นกับปูทะเลและกับปูหน้า
ปูหน้าอืม
อืม
ปูที่หน้า
ปูนานี่แหละ
สิพาไปเล่นวัดบ้านยายเวียด โอ้คักอะเป็นวัดสายกรรมฐาน เจ้ามักเลยล่ะ เทิงภูเขา
เอากินข้าวกันทุกคนนี่แหละเจียวกระปูมาเต็มตลาดใบพัด
อืม
แซ่บ
นี่แหละ กินง่าย
อืม
แซ่บแซ่บ
ๆที่ว่าเซตป่นนะแต่ว่ามันบ่มีผักก็เลยเอ้าตำดีกว่าเป็นแจ่วนี่แหละ
อืม ได้การแซ่บ
เจียวกระปู
อืม
เอากินแบบนี้นะ
อืม อืมนี่หมดมาแซ่บก็คือแซ่บ
แซ่บเนาะ มันเผ็ดเท่านั้นแหละผู้เฒ่ากินเผ็ด
แซ่บแล้ว
อืมเราใส่พริกหลายเพื่อ
มันเป็น บ่แม่น ข้าว
อืมบ่ได้ใส่น้ำตาลแน่เนาะ
ต้องเผ็ดมันไม่ลิ้น
หมอมันแม่นแมว
อืม
เกลือก็เป็นนัวแล้วก็แล้ว
อืมเอาวันนี้ให้เจ้าของเพิ่นเอฟกินเด้อวันนี้เด้อ เบิ่งความรู้สึกเพิ่นเด้อ reaction เป็นจังไดเนาะอู้พุ่นน่ะ
อืมบ่แซ่บเลย
นะ
ตั้งบ่แซ่บเนี่ยเบิ่งเลยตั้งบ่แซ่บเบิ่งเนี่ยเบิ่งสิคุยให้เบิ่งตั้งบ่แซ่บ
แซ่บอยู่ว่ะ แซ่บเนาะตกลงสรุปแซ่บเดี๋ยวเธอลังหากระปูตัวใหญ่ๆมาก